สวัสดีครับช่วงนี้ติดตามชมข่าวกีฬาครับมีทั้งเรื่องของฟุตบอลไทยแล้วก็ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษไปเริ่มกันที่ฟุตซอลไทยลีกกันก่อนครับบลูเวฟชลบุรีก็เสมอกับ เจที ทรัค ไปอย่างสนุกครับ การแข่งขัน MEA ฟุตซอลไทยลีกนัดที่ 10 นะครับบลูเวฟชลบุรีเปิดบ้านเจอกับเจที
ครึ่งแรกเวฟชลบุรี
ทรัคนครราชสีมานะครับ
ลุยขึ้นมาเลยครับแล้วพีรพัฒน์แก้ววิไลครับซ้ายลูกนี้ครับโอ้โห
โดยเกมนี้เป็น บลูเวฟชลบุรีที่แซงเอาชนะได้นะครับโดยครึ่งแรก
55 วินาทีแรกเวฟชลบุรี
เกมสนุกมีถึง 8 ประตูเสมอกัน 4-4 บลูเวฟได้จากพีรพัฒน์แก้ววิไล
แต่หลังจากนั้น1 นาทีครับโอเจทีทรัส
ภานุพงษ์คำประนมสุภวุฒิเถื่อนกลาง
ตีเสมอ จากทศวรรษโพธิ์ทองครับเก็บถัดมา
และอภิวัฒน์จำเจริญส่วน JT Truck นั้น
อีก1 นาทีนาทีที่3 วรุษหวังสเบลจ่ายมาพานุพงศ์แปะลูกนี้เข้าไปครับโอ้โหนิ่มๆเลย
ได้จากทศวรรษ โพทอง 2 ประตูปิยพงษ์ทศลาแล้วก็ ไคโออันเมดาครับครึ่งหลังบลูเวฟบวกเพิ่มอีก
เวฟชลบุรีนำ 2-1ครับนาทีที่ 3ถัดมาอีก1 นาทีนาทีที่ 3วรุษหวังสเบลจ่ายมาพานุพงศ์แปะ
2 ลูกจากสุภวุฒิเถื่อนกลางและภานุพงษ์คำประนมนะครับ หมดเวลาบลูเวฟชลบุรีเปิดบ้านแซงชนะ เจที ทรัค นครราชสีมา 6-4 เก็บเพิ่มเป็น 22 คะแนนนะครับ
ไคโออาเมดาดึงมาแล้วจ่ายมาที่
ขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่ 4 ของตาราง
ออกไม่ได้ครับ แล้วจังหวะดีครับโอ้โหลูกยิง
ส่วนผลในคู่อื่นนะครับราชนาวีเสมอกับเกษมบัณฑิต 0-0 นนทบุรีแพ้แบงคอก 3-4 ราชภัฏเพชรบุรีชนะฟุตซอลไทยอาร์มี่ 3-1 วันนี้ MEA ฟุตซอลไทยลีกก็จะลงสนามอีก 3 คู่นะครับ 16:30 น.ห้องเย็นท่าข้ามเจอกับการท่าเรือ 18 น. YFA ศรีราชาเจอกับสุราษฎร์ธานี และ 19:30 น.ธรรมศาสตร์เจอกับแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดครับ